ฟางยังหอมจางๆในหัวใจ ป่านนี้จะเป็นเช่นไร หัวใจยังคิดถึงบ้าน มาอยู่เมืองกรุง หมายมุ่งติดตามความฝัน ถึงแม้จะนานนานนาน ก็ยังตั้งใจไม่ท้อ จากคนมากมายหาความจริงใจไม่ค่อยมี ไม่รู้ใครดีไม่ดี ไม่รู้ว่าใครหลอกล่อ เมืองศรีวิไล ทำไมอยู่ยากจังหนอ ความฝันที่ฉันเฝ้ารอ เมื่อไรจะเป็นดังหวัง มาอยู่เมืองฟ้า แต่ฟ้าไม่ใช่ของเรา มีเพียงสายลมเงาเงา มีเพียงแสงดาวระงา อย่ายอมอย่าแพ้ อดทนแม้สู้ลำพัง หากฝันยังไม่ถึงฝั่ง เส้นทางกลับบ้านก็เมืองยิ่งไกล ขอบคุณค่ะ
นี่ เอาเพลงลูกทุ่งมาผสมประสานใส่แคน โดยเฉพาะเนื้อเพลงนี้อุ้ยกินใจคักเวอร์ คนเฮาไปเห็นงานอยู่เมืองกรุง คิดว่ามันสิดีได้หาลังคน คิดว่ามันสิประสบผลสำเร็จได้หาลังปู่ลังคน แต่ไปหอดแล้วมันบ่แม่นทางของเฮา คือจังอุ๋งว่าบ่หนึ่งอ่ะในเพลง
จ้า
เฮ้ย มันไม่ใช่ดาวของเรา
จ้า
มันไม่ใช่เมืองฟ้าของเรา
แมน
อีหยังก็สู่อีสานบ้านเฮาเฮือนเฮาบ่ได้ดอก
จ้า บ่คือ
สิบบันทรายหาบันลือสิได้สิไปอบอุ่นซ้ำเฮือนกับของ
เอาอีหลี
แม่นบ่องค์อิง
จ้าไปปานใดไก่ปานใดก็ขึ้นบ้านขึ้นฮอดบ้านเฮาคือเก่า
เว้ย
เออ
แต่กี่องค์อิงขึ้นหอดของงัวตัวบัดที่นี่เป็นไหนผู้ของงัวไปใส่บ่เดี๋ยวนี้ ใหญ่ไปใส่หลังใหญ่ไปทางหลัง
ง่ายง่ายไปล้างหมดแล้ว
ใหญ่ไปทางหลัง เออ เอา อันไหนก็บ่อุ่นซ้ำบ้านเฮา
เอา
จะให้อ่ะ
ไปใช่ล่ะ เป่าแล้วแล้วถือแค่เบิ่บไปเลยบาทเดียว
เอ๊ะ เอาเขาไปแจ้งหนาไม่ใช่ไปเต้นพร้อมได้นี่
อ่ะพี่น้องสวดสวดให้หมอแค้นตันดังๆเจ้าบาทเนี่ยพี่น้อง
นี่ นักแต่งเพลงพร้อมได้พี่น้องครับใครสนใจที่อยากจะได้เพลงอาจารย์ตัน ติดต่อแต่งเพลงนี่เพลงอย่างไรล่ะ คนมีกระแสกำลังสีแตงกำลังสีแตงแล้ว
อ๋อที่
แล้วแล้ว
เรามาปีที่แล้วที่บอส
ลองให้ฟังในที่ละ
ลองให้ฟังกันหน่อยนะ
ที่บอส
มันลองมันมวนมวนได้ให้กูเห็นตั้งแต่เห็นแล้วเนี่ย
สนับสนุน ใช่ไหม
เอา
แล้วก็ที่วันมากก็คือผาชนะใดใจดังของอุ้งอิงล่ะได้ได้ได้เพลงน้ำจันตันไป
จำไม่ได้ อันได้ยินอาจารย์ตันว่าสิใกล้สิแต่งใกล้สิแล้วแล้วแล้ว
ใส่เพลงไหน
เพลงกันของอุ๋งอิ๋ง
โอ้ยเพลงนี้แต่งใกล้จะจบ
เออ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แต่ว่าต้องต้องรอเกาอีกนิดนึง
ต้องรอแบบให้มันกินใจขนาด
แต่มันกินใจขนาด
อ้าว
ภาชนะในใจดำกับหนึ่งวัน เอาหนึ่งมาแรง
เดี๋ยวมันกินใจจังไหนบ้างเนี่ย
ยูทูบประเทศไทย มีสิบสี่มาแรงของ
คนมีกระแสนี่บ่ได้เป็นอันนั้น เอ็ม วี
เดี๋ยวเรียนเองกัน
ม
เขา
ู
เขาใจอุ้งยิงแล้วเรียนไหนเขาจีเรียนไหนอู้
โอ้
ค่าตัวจะบัตรก็
สามแสนสี่
สามแสนห้า
เออเอา ฮัลโหล
สาม ศูนย์ห้า
ยังก็
อันนี้ก็ตีกันสิ
ยังตีใช้เลขอยู่แล้วจอแล้วพอเนาะ
เอาว่าได้ตีเส้นกับสามศูนย์ห้าประเด็นสามแสนห้า
อ๋อเออเอาเอาเอา
เออ
เออบ่ว่ากัน
เลี้ยงละแม่
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะนะครับอ่าเดี๋ยวสองทุ่มแล้วขออนุญาตไปเอาแป้งใส่หนาจากบัตรทุกคนห้ามมันขาวขึ้นมาจังหน่อย
โอ้ยอย่าว่าตัวพอ
เนี่ยอย่าง
มันเห็นจังไหนกับว่าขาวดอก เดี๋ยวนะ
ขาวโพด
นี่เบื้อง
งานเห็นบ่
เห็นบ่พ่อ
เบื้องภาพเบื้องวิวเบื้องบรรยากาศทางด้านหลัง
มันมีที่อ่านอยู่ทั้งคุณเด้อ
นี่หมอรำสร้างบ้าน
ว่าล่ะเห็นผู้ลางคนแม่พ่อ
ผ้าป่าหมอลำสะฮะ
ผู้ใด
ไปอ่ะ
ปาดผู้ใด
พ่อหยุดสอง